ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบางกอกไอหน้าหนองจอกครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเวทีมวยนะ แต่ว่าบางยาแล้วก็หลานๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ถึงไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตามหาเวทีมวยกันตรงนี้
วันนี้มึงดีได้ชกไหม
เห็นบอลลูนไหม บางรีไม่ได้ชกครับบางแรงก็ไม่ได้ชก แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ไปเชียร์นิล่าครับหรือว่ามาล่าลูกบางยามวยหมานั่นเองครับ ไป นี่ครับผม วิวแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมอยู่ชื่อเพื่อนเหตุ
ครับผม นี่ครับก็เป็นงานที่บางกอกไอ้หน้าครับถือว่าของขายเยอะพอสมควรลี่พี่คนนี้ไงที่เอาท่าตีลังกาหนูไปอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทำไง จำพี่ได้ไหม
เราท่าหนูอ่ะ
เพิ่งตื่นไปน้องเดี๋ยวบังเข้าไปก่อน
มาลาชกแล้วค่ะ ยิ้มไม่ดี
อามีนอามีน
นี่ค่ะมาล่าชนะที่เรียบร้อยบอกเลย รอนานมากแต่ชกแป๊บเดียวเองยังไงมาล่าวันนี้
มาลาล่ามาแป๊บเดียว
มาล่าแป๊บเดียวหายเหนื่อยยังหรือว่ายังไม่ทันเหนื่อย ยังไม่อ๋อเหนื่อยนิดนึงนะคะ
เหนื่อยอยู่
โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่คนเดียวนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อพรุ่งนี้ค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ กำลังกลับบ้านครับผมเพราะว่าโดนยับเลยโดนทั้งของเล่นทั้งของกิน แล้วก็กำลังขับรถกลับบ้านครับผมก็มาลาล่าวันนี้ชกแค่คนเดียวครับแล้วก็ชนะ TKO ไปในยกที่2ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามกันต่อว่าจะมีหลายๆคนไหนชกครับก็ไปกันเลยอะไร โชคดี คืนที่2ก็มาถึงแล้วครับนี่ แล้วก็มาเจอช่องใหญ่อย่างช่องบังจูดูแป๊บเดียวครับผมกำลังขึ้นโดรนนี่ครับคืนที่2ช่องเดิมครับแต่ว่าบังจูกำลังขึ้นโดรนอยู่แล้วผมใช้เลย เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
สวัสดีครับ
หายยัง
หนูมาตอนไหนอ่ะ
มันหายยังเนี่ยเท่เลย แกไหนของน้องอะไม่เห็นมีเลย
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเตะซ้าย เอาเลยเอาเลยไม่รอ 1 2 1 2 1 2เตะซ้าย เอาเลยเอาเลยไม่รอ
อาลี่ยืนอาลี่ยืน
โอ้ยชนะเลย
สนุกมากครับวันนี้
แต่ละคนดู
โอ้ยบอกว่า
ครับผม
วันนี้ยกที่3นี่ร้อนแรงมากครับ
ร้อนแรง
เราร้อนแรงใครไม่รู้แม่งเตะพัดลมแม่งเลยร้อนที่ผายเลย
ครับผมว่าชนะครับพัฒนาต่อไปครับผม
พัฒนากันเรื่อยๆครับน้องสาวที่ผมฝากแนวอ้อมกอดด้วยครับ
ครับผมรู้เรื่องครับ นี่ครับอยู่เหมือนเดิมครับตรงวิวชิวเกินเหตุครับ อารมณ์ไม่ดีครับเพราะว่าโดนบางยาเล่นงานมา นี่ครับเตรียมเถื่อเตรียมอะไรเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูตัวตึงบางร้านพร้อมยังครับ
ครับ
เอ้ยแต่งตัวซะหล่อเลย ไม่ต้องของเล่นลงไป เดี๋ยวไปดูตัวตึง อ้าว ตัวตึงผมคอหักอีกแล้ว นี่ครับแล้วก็มี คนดังมาสมทบครับผม ไซดาเนีย จอดได้เลยจ้ะ สองจูครับจูเนียกับจูต้า อันนี้คือช่อง YouTube ที่กำลังจะลงคลิป นี่ครับผมน้องสาวเดินทางมาถึงมาที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปลุยกัน นี่ครับ เรียบร้อยพี่พันมือเรียบร้อยถามความพร้อมให้มี่หน่อยไอ้มี่มึงพร้อมไหมเนี่ย ฮะ ซ้อมมากี่วันวันเนี่ย ยายอาชีอะไรยายอาชีอะไร เฮ้ย ฝากพี่ๆติดตามหน่อย เต็มที่เปล่า โอเค รามี่เสร็จครับเดี๋ยวไปถามเมลดาต่อ เมลดาเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
เต้นค่ะ
ไฟที่เท่าไหร่แล้วไฟนี้
วันที่ 7ค่ะ
ไฟที่7นะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
มาฉีดอะไรมาฉีดอะไร
ไม่รู้
รอดูใช่ไหมโอเค ตามบอยไปรุ่นโอเค โต๊ะแชร์มาด้วยโต๊ะไปใส่กล้องหน่อย ทำ YouTube โต๊ะมาเชียร์ใครเนี่ย
เชียร์หลานค่ะทุกท่าน
โอเค
มี3ท่าน
3คนมีรามี่
คนสามก็ประกวด
บางบอยเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวไปตามมาต่อโอเค นี่บรรยากาศคร่าวๆครับที่ มุมแต่งตัว
หนองจอกนะไปกำลังใจให้
โอเค
อัสลีตื่นแล้วนะคะตอนนี้
มาลุ้นกันว่าลี่จะโดนถ่ายรูป
ตอนนี้อัสลีตื่นแล้วนะคะเรากำลังเดินเข้าไปข้างใน เจอกันข้างในค่ะ มือบางกล้องหรือเปล่า นี่ที่เราระบายเมื่อวานวันนี้ได้แล้ว เอาไปเคลือบมา น่ารักไหม เสียดายมันเลอะนิดหน่อย ดูด้วยความที่ดู TikTok มาเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยได้โอกาสระบายสีเอ้ยเมื่อวานระบายสี
ได้กินฟรีได้กินฟรี เฮ้ยพอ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 ใจเย็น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 
อยากพูดอะไรนะ สู้เต็มที่เพื่อน ตาบอยโตทั้งเลย มาโชว์สเต็ปเฉยเลย
เตะด้วย1 2ปุ๊บเตะซ้ายเลยนะเตะด้วยนะเข้าใจไหมเตะลึก เตะลึก เดี๋ยวน็อกก็แหละเข้าใจไหม
ไทยนะครับ
เหนื่อยไหม สู้ไหม
แล้วจะไปเจอกันกับคู่ของลามี่หลอกกันทำไม X168 คุณต่อครับยกที่2ลูกชายกองดินนะครับจากอัสลาบอย ไม่ต่อยเอาค่าตัวไปซื้อส่งเงินให้น้องๆครับ ตาบอยต้องวางซ้ายอย่างเดียว ส่งซ้ายคนเดียว ตาบอย เอาละครับหมดยกที่สองสตาร์บอยออกมาเป็นหน่วย ตัวเต้น สตาร์บอย ลูกชายของดินนะครับเก็บชัยชนะไปอีกหนึ่ง
เอาละครับเสียงขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะในวันนี้ด้วยครับ
ได้นะครับชนะน็อกฟ้าแสงดาวไอหลุนครบาลนะครับ ฟ้าแสงดาวอายุ 14 ปีนะครับส่วนน้องเมลหรือเมลดาอายุ 10 ปีนะครับ
รันลงมารันลงมา ลงมาที่ถอดมงคล
นะครับ วันนี้เตรียมตัวมาดีฝึกซ้อมมาอย่างหนักครับ ขอคืน
พร้อมเชียร์ค่ะ เชียร์โอเคขอดูหน่อยขอดูเล็บหน่อย
เอาละครับเรียบร้อย เรา
ชนะนกยกแรกแล้วครับครับผมรับพี่ชกยังชกครั้งแล้วครับผมรับพี่ชนะนกยกแรกครับ แม่มึงสูงมั่งรีบมา
ลูกดุจริงครับ นะครับฟ้าแสงดาวยังไงลูกต้องการแก้มือจะยังไงครับโอ้ยวางแข้งวางแข้งเจอแข้ง โอ้โหนี้ครับดูมวยน่ากลัวครับเขาอยู่กับค่ายมวยนอนกับค่ายมวย ฟ้าแสงดาวครับแข้ง ซ้ายแข้งขวา หมดยกที่หนึ่ง โอ้ยวางแข้งสูงเลยครับฟ้าแสงดาว
ไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เต้ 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 รอก่อนแม่ แม่สู้ได้
หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึกพี่น้ำ หายใจลึกหายใจลึก
เอาไปเร็วเร็วร้านเร็ว ร้านอ่ะ
ว่าบัง ยังไง
เป็นไงบ้างคะวันนี้
โอ้เป็นมีความสุขค่ะ หิวข้าวค่ะหิวข้าวตอนนี้มีข้าวไหมคะขอตังค์ซื้อข้าวหน่อย
รับบทอะไรคะวันนี้
เป็นตากล้องเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
กี่วันนะกี่วัน
3 วันติดยืนจนขาได้ลากขึ้นแล้วตอนเนี้ย
แล้วคนนี้เหรอคะ
อันนี้เป็นกองเชียร์ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะในคลิปรับจะใช้ของบางแสบสองแสบลังลี่บางลันต่างๆนานานะคะฝากติดตามค่ะ
โอเคบาย
บาย
โอ้โหเดือดสะเทือนหนองจอกครับวันนี้ สามหลานตระกูลมวยคว้าชัยได้หมดครับนำทัพนำทีมโดยพี่ใหญ่สุดอย่างเมลดาวนี้ชนะคะแนน เจ็บไหม เจ็บตรงไหนบ้าง วันนี้จุกครับทำได้เหยเกณฑ์นิดหน่อยแต่ว่าเอาตัวรอดในการคว้าชัยมาให้พี่น้อง FC ชาวทางจินหลีได้ครับทางจินหลีอะไรก็มั่วซั่วอ่ะและบางบอยชนะแพ้ ชนะนกยก ชนะคะแนนไอ้บอยมั่วแล้วบางบอยชนะคะแนนครับลามี่ชนะอะไร ชนะน็อกยกแรกครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม คลิปในช่อง YouTube บังรถตะกอนไปครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปที่ไหน เจอกัน